สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้ game อัปเดตแล้วนะทุกคนกำลังจะอัปเดตนะครับ ผมจะพามาดูกันว่าอีเวนต์ก่อนอัปเดตนั้นมีอะไรบ้างนะฮะนี่ ตอนนี้นะครับมีลิงออกมานะ นี่เป็นลิงสีเขียวนะครับผม มีทำให้ติดสถานะเป็นอะไรบินอูลานะฮะบินอูลา บินอูลานะ เอ้ยบินออร่าบินออร่าโอ้โหอ่านว่าบินอูลาเฉยเลยโอ้โหจบแล้วนะครับนี่ฮะอุ้ยลอยได้ลอยได้ครับผม ก็สวรรค์นี้จะหายไปแล้วทุกคนสำหรับต้นถั่วนะครับ ก็นะฮะเสียดายจริงๆนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ต้นสุดท้ายของต้นถั่วเลยนะไซแคลเมนยังไม่ได้เลยนะครับผมแต่ผมเก็บกล่องไว้80กว่ากล่องแล้ว หวังว่าจะเปิดได้นะฮะโอเค เดี๋ยวมารอดูกันโอ้ Legendary Egg Stock Reload งั้นเหรอโอเคไปซื้อเลยนะฮะปึ๊บนี่มาซื้อเลย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะอัปเดตนี้นะฮะก่อนอัปเดตสิต้องใช้คำว่าก่อนอัปเดตนะฮะว่าเขาแบบเพิ่มอะไรมาบ้างนะฮะหายไปแล้วครับผม ก่อนอัปเดตนี้คือแบบของมาเยอะมากๆเลยนะฮะนี่ทุกคนหลังจากซื้อเสร็จนะครับนี่ฮะมีอะไรเนี่ยเป็นอามาเกดอนนะทุกคนโอ้โหนี่ครับมีโอกาสทำให้ติดโมเทนนะเป็นอามาเกดอนนะโอ้โหอลังการงานสร้างมากครับอามาเกดอนเหมือนท่าของแบบในแบบว่าเขาเรียกอะไรนะไอหนังเวทมนต์นะนี่ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้จะเป็นไงจะพุ่งขึ้นไหมเอ้าหายไปซะแล้วนี่ทุกคนตอนนี้นะฮะกลายเป็นอีเวนต์นี่แหละครับอีเวนต์ดูดนะฮะโอ้โหดูดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยทุกคนดูดินี่ครับผมเดี๋ยวต่อไปอีเวนต์อะไรต่อนะฮะเฮ้ยอะไรอีเวนต์ Alien Invasion โอ้โหอลังการมาก นี่ทุกคนโอ้โหตอนนี้นะครับโอ้ยค้างเลยค้างแล้วทุกคนผมค้างนี่ทุกคนดูดิตอนนี้มี UFO มาแล้วนะครับโอ้โหแหลกจัดๆเลยนะฮะเป็นเอเลี่ยนนะมันทำให้ติด junk shock นะครับผม junk shock จะเพิ่มเงินให้กับผลไม้อีกนะครับผมโอเคโอ้ยแหลกมากแหลกมากเดี๋ยวไปรอดูอีเวนต์ต่อไปเลยดีกว่านะแหลกเกินนี่ทุกคนอีเวนต์ใหม่มาแล้วนะเป็นอีเวนต์ที่เขียนว่า stop light นะ don't get caught by the old wind to get up นี่คือเล่นยังไงผมไม่เข้าใจอะทุกคนคือให้เราเดินไปด้านหน้าเหรอโอ้ยเนี่ยโกโกวาโกซือมิดาโกโกวาหรือเปล่าวะไปไม่ได้นะทุกคน ทุกคนผมเล่นเป็นนะทุกคนถ้าเกิดเป็นแสงสีเขียวอะเดินไปได้ครับแต่ถ้าเกิดเป็นแสงสีแดงอะเดินไม่ได้นะทุกคนนี่ฮะปึ๊บนี่ไงเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอ้โหเล่นเป็นแล้วครับตอนนี้เฮ้ย lollipop lollipop มาเฮ้ย lollipop มาเอาไม่ได้นะทุกคนต้องอันนี้ก่อนมาแล้วสีเขียวปึ๊บหยุดสีแดงดีนะหยุดทันนั่นไงมีนกฮูกพื้ต้องคอยมองนกฮูกไว้นะฮะนั่นไงผมหยุดทันครับเป็นไงล่ะก็ตึงเกินฟึบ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 เดินกลับก่อนเกือบแล้วเกือบแล้วมาเมื่อไหร่มันจะหันกลับไปหันกลับไปเร็ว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 สวยสวยสวยเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ฮึบ เกือบถึงแล้วทุกคน เกือบถึงเส้นชัยแล้ว อุ้ยอุ้ย เสียวทุกคน หันหน้าไปหันหน้าไปฟึบสวยครับ เย่ทุกคนชนะ เย่แล้วก็ซื้อไข่ก่อน มีของมีของ ชนะแล้วได้อะไรวะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้คือซื้อของซื้อไข่ก่อนนะ ที่รดน้ำมานะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยของเต็มเลยอ่ะ คุ้มจัด คุ้มจัด คุ้มจัดนะทุกคน ซื้อเร็ว ซื้อเร็ว ของดีทั้งนั้นนะ โอ้โห อย่างตึงนะทุกคน รีบซื้อ รีบซื้อก่อนหมดนะ โอเค ก่อนอัปเดตนี่คือเขาแจกของเยอะมากเลยนะทุกคน หุยทุกคนดูนี่ดิ อีเวนต์อะไรเนี่ย ชื่อว่าอีเวนต์ Find the Pet ครับ เหมือนเขาตามให้เราตามหาสัตว์นะทุกคน นี่ฮะ ตามหาสัตว์นะฮะ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว นี่ครับ อุ้ย อีเวนต์เต็มเลย นี่ไงให้เรากดสัตว์ไป นี่ถ้าเกิดใครมีตัววิ่งไวนะ raptor นะสบายเลยครับ ผมก็มีเหมือนกันนะ ผมก็ใช้อยู่ raptor นะ ค้างว่ะ lag เหมือนกัน game บางทีเนี่ย อุ้ยตามหาสัตว์ครับ ปึ๊บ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  นี่ทุกคนใกล้หมดเวลาแล้วนะ ผมไล่เก็บสัตว์มาเยอะมากตอนนี้นะครับ ไม่รู้จะได้อะไรเหมือนกันนะฮะ นี่เหลือเวลาแค่แป๊บเดียวละ อีก 39 วิสำหรับการไล่เก็บสัตว์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตามหาสัตว์ตัวจริงหรือว่ายังไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ผมไล่เก็บไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน นี่ถ้าเกิดมีวิ่งไวจะง่ายกว่านี้นะฮะ แต่ผมไม่ได้มี raptor เยอะขนาดแต่ก่อนแล้วนะ ก็เลยแบบไปแค่นี้ ปึ๊บ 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 โอ้โห นัวๆ นี่ทุกคนด้านหน้า ไปรัวๆครับ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว สัตว์จะหมดแล้ว แล้วเวลาก็จะหมดแล้วด้วยครับ ทุกคนครับ ไม่ทันครับ แพ้อะเหมือนเขาให้หาสัตว์ในรูปนะแต่ผมไม่เห็นรูปอะทุกคน นี่ทุกคนอยู่ดีๆ มีอะไรมาใหญ่มากๆเลยทุกคน Feed Carrot Energy Add Food Add Food เหรอ เออ อะไรอะใส่นี้ได้ไหมหูได้ครับ ผมใส่นี้ได้ครับทุกคน ใส่ผักได้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ใส่ไปเลย นี่ฮะ ผักเราใหญ่พอดีเลยนี่ 100% แล้วเป็นไง เกิดอะไรขึ้น อู้อู้อุ้ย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  จะไปอวกาศแล้วเนี่ย เดี๋ยวกราฟิกก่อน พุ่งไปอวกาศแล้วทุกคนดูสิ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย แบบโคตรเยอะเลยว่ะ อีเวนต์อย่างเยอะอะ Radio Active โอ้โห ติด Radio Active ไปตอนนี้ สีเขียวจั๊วเลย นี่ครับ อือหือ Launch พุ่งไปแล้วครับผมสำหรับเขาเรียกอะไรนะ จรวดแครอทนะฮะ ไปอย่างไวฮะ ตอนนี้ นี่ ส่วนตอนนี้ก็เป็นดีเจมาแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ดีเจมาท่ามกลาง Radio Active โอ้โห นี่เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กกันใหญ่เลยนะฮะ ผมไม่ได้เปิดเสียงนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้เขาอันนี้ lollipop อีกแล้วนะครับ lollipop มาอีกแล้วนะฮะ I'm a lolly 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 lollipop นี่ทุกคนมีอะไรมาขึ้นมาไม่รู้เนี่ยทุกคนดูดิ เป็นทางเดินนะครับผม อ๋อ เป็นไอ้นี่ครับ เป็นอีเวนต์เหมือนแต่ก่อนนะอันนี้ แบบแต่ก่อนเลยก็คือให้เราโดดไปเพื่อรับไอเทมนะ เป็น parkour นะครับ นี่ เราก็โดดไปนะฮะ ก็ห้ามโดนนะ ส่วนตรงนี้ก็คือต้องวัดดวงนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค ฟึบ โอ้โห วัดดวง Watering Can อันนี้เว้ย เขาเพิ่ม Watering Can มาไว้ทุกคน แต่ผมยังไม่ไปแล้วกัน จะโดดนี้ก่อนนะฮะ ปึ๊บ อันนี้สำหรับใครที่แบบว่าจำทางได้แม่นๆก็สบายหน่อยนะฮะ ส่วนผมก็จำทางไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ทางนี้ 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 เฮ้ย ทางเดียวเลยเว้ย โอ้โห สบายครับ มา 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 เดิน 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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห ทุกคน ผมรีบโดดไปหน่อยอ่ะ ไม่งั้นนะ ชิวๆเลยเมื่อกี้ โอเค ขวาอย่างเดียวเลยใช่ไหม โอเค เราจำได้แล้วครับ สบายแล้ว ฮึบ โอเค ขวาอย่างเดียวนะฮะ อามาโรลิน โอเค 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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฮึบ โอเค นี่ครับ สบายชิวๆครับผม <laughs> ทุกคน ความขี้โม้เป็นเหตุ เป็นไงล่ะฮะ ตกแบบโคตร แบบว่าพลาดแบบโคตรแบบ ไม่อยากจะด่าตัวเองเท่าไหร่นะ แต่ก็แบบโง่จริงนะเมื่อกี้ <laughs> โอเค มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มาเราจะไม่พลาดแล้วครับผม เราจะตั้งใจแล้ว ฮึบ ฮึบ ฟิน อ๋อ เหยียบตรงนี้แล้วฟินเลยฮะ นี่ครับ เราจะได้ของมานะ เป็นไอเทมนี่ครับ อยู่ในนี้นะครับ ไอเทมมันกระโดดอะทุกคน กระโดดสูงๆอะนะฮะ ก็จะได้มาฟรีๆเลยนะฮะ แล้วไม่แล้วครับ ตอนนี้อีเวนต์ไอโกโกวาโกซึมิดามาอีกแล้วนะฮะ โอ้โห เบื่อจัดเลยอีเวนต์นี้ นี่ทุกคนผมก็เดินมาถึงแล้วนะฮะ โอ้โห ไม่ชอบอีเวนต์นี้เลย มันแบบเสียเวลาจะจัดเลย อุ้ย ผิดอันต้องอันนี้ นี่ อุ้ย แต่คุ้มอยู่ครับ มาตรงนี้แล้วก็ซื้อเนี่ยด้วยฮะ แถมได้เป็นไฟจราจรของแถมนะ นี่ครับทุกคน อีเวนต์ต่อไปมาแล้วนะครับ ใกล้แล้วอีก 6 นาทีนะ ก็จะทำการอัปเดตแล้วนะครับทุกคน สำหรับอีเวนต์นี้ แล้วก็ต้น beanstalk ก็จะหายไปแล้ว โอ้โห น่าตื่นเต้นมากๆ แล้วตอนนี้มีฤดูใหม่นะ เป็น Water Your Garden นะครับผม เหมือนเราว่าถ้าเกิดแบบเรารดน้ำแล้วใช่ไหม มันจะมีโอกาสติด wet กับติดเดนเชสนะฮะทุกคน ติดประมาณนี้ 2 อันนี้นะครับ ก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ ไม่ใช่อีเวนต์ใหม่ เขาเรียกว่าเป็น winter ฤดูใหม่นะฮะ นี่ทุกคนดูนี่ดิ อยู่ดีๆมีอันนี้มาครับ เป็นเหมือนค้อนตกลงมานะฮะ เมื่อกี้แล้วก็หายไปแล้ว อะไรวะเนี่ย ตกมาแล้วก็หาย งงเลย ตกปุ๊บหายปั๊บ โอ้ย เกมโคตรแหลกเลยทุกคน อุ้ย อะไรเนี่ย ค้างเลยครับ แหลกมากครับเมื่อกี้ โอ้โห ติดสถานะรัวๆครับ เอ้ย โรมาเนสโก้เขาเอากลับมานะ นี่ครับเขาเอามา restock นะทุกคน ซื้อเลย โรมาเนสโก้ ก็เป็นผักชนิดหนึ่งที่ก็โอเคอยู่นะฮะ ผู้เล่นใหม่ก็ได้ไปก็ดี โอ้ย ค้างค้างค้าง โห อีเวนต์มาทีนี้คือค้างมากนะครับ ความแหลกนี่มีอยู่จริงนะฮะ อีเวนต์นี้ โอ้ย ท่าผ่าอะไรวะเนี่ย ถ้าผ่าทีนี่แหลกเลยนะฮะ โอ้โห ตึงจัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดด โอเค เอ้ย Grandmaster Sprinkler อันนี้นะครับทุกคน รีอีกแล้วซื้อซื้อซื้อ ของดีมากครับ เอาไว้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้เยอะมากนะฮะสำหรับ Grandmaster Sprinkler ต่อไปก็เป็น Burning Bud โอ้ Burning Bud เขาเอามาใหม่ครับ 5 อันเลยนะฮะ restock 5 อันเลยเหรอ Burning Bud เนี่ย ก็เวอร์เกิน อุ้ย หู restock เยอะมากครับ ปึ๊บ ซื้อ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 โอ้โห หูเยอะมากเยอะมาก ทำไมเขา restock เยอะขนาดนี้เนี่ย คือแบบว่าผู้เล่นที่แบบว่าเล่นตอนเวลานี้คือสบายเลยนะครับ นี่แล้วก็มีนี่ฮะ Bug Egg มาตรงนี้ด้วย ซื้อเลยใกล้ละอีก2 นาทีเท่านั้นก็จะอันนี้แล้วนะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะ อีเวนต์ใหม่จะมาแล้วนะฮะ ซื้อเลยปึ๊บปึ๊บ โอ้ไม่แล้ว volcano โอ้มีหมดเลยทุกอัน นี่ทางด้านฝั่งเกียร์นะครับ lollipop 11 อันครับทุกคนโคตรเยอะ แต่ผมค้างจนซื้อไม่ได้เลยทุกคนดูดิ แม่ง lag จัดๆเลยอ่ะ โอ้โห คือแบบอีเวนต์นี้แจกหนักแจกเต็มจริงๆครับสำหรับตอนก่อนอัปเดตนะครับ แจกหนักมากๆเลยนะฮะ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เจนเดลยิงพลังแสงอาทิตย์นะฮะ โอ้โห ดูดิครับผม นี่ครับมาแล้วมาแล้ว พลังเลเซอร์ ชื่อท่าอะไรเอ่ย ไม่มีชื่อท่าบอกด้วย โอ้โคตรเท่ ตูมตูมตูมมา1 นาทีสุดท้ายนะฮะ มาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ผมอยากลองบินขึ้นไปบนอันนี้ดูนะว่า อันนี้ผมมันใหญ่แค่ไหนนะ โหมันสูงมากจริงๆนะครับ คือสูงเสียดฟ้ามากเลยนะสำหรับต้นอันนี้ของผมนะครับ นี่ดูดิ คือแบบโอ้โหเฮ้ยเกือบแล้วไงเกือบแล้วไง เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบตกแล้วโอ้ยค้าง นี่เขาบอกว่า this update is the fairy update นะทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้ว มาแล้วทุกคนสำหรับอีเวนต์ใหม่นะครับ นี่ฮะอีเวนต์ fairy หูนี่ครับ แล้วก็มาใหม่เป็น fairy นะครับ เป็นทำให้ติด mutation glimmering นะครับผมอุ้ยดูดิ อะไรเนี่ยอีเวนต์ fairy มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ดูฮะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็น Molten Flower ใช้เป็นอ๋อนี่ครับ สไตล์คล้ายๆเหมือนตอนอันนี้เลยครับ ไอ้นกฮูกอะ Night Garden นะทุกคนใช่เลยครับ แบบนี้เลยอุ้ยอันนี้อีกแล้วเว้ย reroll อีกแล้วนะฮะ เราไปซื้อก่อนแล้วกันตอนนี้ มาซื้อซื้อซื้อนะซื้อหมดแล้วนะ แต่ยังไม่ไฮเท่าอันเก่านะ อันเก่าคือไฮกว่าเยอะเลยนะทุกคน อันนี้ก็ยังไม่ค่อยไฮเท่าไหร่ โอ้แล้วนี่ก็เป็นExotic Enchant Seed นะครับ มีอะไรบ้าง มีต้นเป็น Sunbulb นะฮะ Goltron Light Shot Blair Rose นะฮะ Spirit Flower Wisp Wing นะ Wisp Wing นะฮะ อุ้ยตัวนี้สวย Wisp Wing เนี่ยสวยมากเลยอยากได้อยากได้อ่ะ เหมือนปีกผีเสื้อเลยทุกคน อยากได้อ่ะ โอ้โหเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเป็นยังไง อีเวนต์นี้เล่นยังไงนะฮะ แต่ความ lag นี่มีอยู่จริงนะอีเวนต์นี้ เรากดนี้ดูก่อน Fairy เขาบอกว่าโชว์อะไร show me the upgrade อ๋อมีอัปเกรดได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้อัปเกรดได้ด้วยครับทุกคน ใช้เงินอัปเกรดหรือเปล่าหรือใช้อะไรอัปเกรดอ่ะ อ๋อ ต้องใช้ Fairy Point ในการอัปเกรดครับ นี่ฮะ อู้ทุกคน อัปเดตนี้คือไม่ธรรมดาเนี่ย ดูทรงแล้วนะครับ อัปเดตนี้น่าสนใจมากๆเลยนะเนี่ย แล้วก็มีอะไรบ้างวะ อันนี้คุยกับมันว่าไงทำอะไรได้ โอเค เราต้องเอา Gemmering ใส่ไปในน้ำพุนั่นนะครับผม โอเค เข้าใจแล้ว อย่างนี้นี่เอง โอเค โอเค ต้องเป็นบลูเบอรี่ก่อนตอนนี้ นี่ครับบลูเบอรี่ ซึ่งเรายังไม่มีนะครับบลูเบอรี่ตอนนี้ ต้องหา น่าสนใจมากครับสำหรับอีเวนต์นี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าจะเล่นยังไงต่อไปกันได้นะทุกคนอีเวนต์นี้ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะผมขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไปเจอกันใหม่ part หน้าทุกคนนะอัปเดตนี้ก็ยังไม่ high เท่ากับอันเก่านะ อันเก่าคือ high มากเลยทุกคนไปเจอกันใหม่ part หน้าครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันครับ